Reclining with them 84s po. Lit up on the block like a street light. With them 84s po. Reclining with them lit up on the block like a street.
Did you dash live up, bros? What you Stop talking, just get up my sight.
Showing positive, those showing positive, those showing positive. I'ma come through and show my what I can those.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถนะคะสุดหรูนะคะ มาแนะนำกันอีกแล้วเนาะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้า Toyota Yaris Cross นะคะ 1.5 HEV นะคะ Premium Luxury ค่ะ เป็นตัว Luxury เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะเปิดราคาอยู่ที่นะคะ 799,000 บาทนะคะ ตัวรถสีขาวแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ สำหรับตัวรถนะคะ ลูกค้าตัวกระจังสีดำนะคะ มาพร้อมกับตัวกล้อง 360 องศานะคะ ตัวไฟหน้านะคะแบบ LED นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟนะคะ running นะคะแบบ LED เช่นกันนะคะ ตัวไฟตัดหมอก LED นะคะ ตัวนี้ รถเพิ่งเข้ามาถึงเลยนะคะ ได้ข่าวว่าตอนนี้ป้ายแดงไม่มีของนะคะ แต่ว่าที่นี่เรามีนะคะ ให้เลือกกว่า 2 คันเลยนะคะ ลูกค้าสภาพพร้อมส่งมอบเนาะ ตัวแม็กอลอยนะคะ ขอบ 17 นะคะ เดิมๆออกโรงงานเนาะมาพร้อมกับตัวยางนะคะ ปี 2024 นะคะ ตัวนี้เป็นHEV นะคะ ลูกค้าเบนซินไฟฟ้าเนาะตัวกระจกนะคะก็จะมีไฟเลี้ยวในตัวนะคะ มาพร้อมกับตัวกล้องนะคะ ด้านข้างให้ด้วยนะคะแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะคะ ด้านข้างให้ด้วยนะคะ ตัวกระจกสามารถพับเก็บนะคะ แบบอัตโนมัติได้เลยนะคะ ที่จะเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้ลูกค้าได้เป็น smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของมือเปิดนะคะ เดี๋ยวหยกพามาดูภายในรถกันนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะ รถเพิ่งเข้ามาถึงลูกค้า แต่ว่าสภาพคือน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ อย่างที่หยกได้แจ้งเนาะ ตัวกระจกเป็นออโต้ไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับ central lock นะคะ ภายในนะคะ ลูกค้าออปชันของเขาคือครบๆแน่นๆเลยนะคะกระลื่นถลายกระลื่นสะบัดมีให้ parking sensor รอบคันนะคะ มาพร้อมกับ EV Mode ด้วยนะคะ ทางด้านพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ ตัวนี้สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยมี Airbag นะคะ แล้วก็มี Cruise Control นะคะ ปรับความเร็วคงที่นะคะ ส่วนตัวเรือนไมล์คันนี้อยู่ที่ 18,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะลูกค้า ตัวหน้าจอนะคะดิจิตอลขนาด 7 นิ้วแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็ มี option นะคะต่างๆให้เลือกเยอะนะคะ แล้วก็รองรับApple CarPlay ด้วยนะคะ สำหรับตัวแอร์นะคะเป็นแบบออโต้นะคะ ตัวนี้ก็ มีเป็นตัว push start ให้ด้วยนะคะ ทางด้านของตัวเกียร์เป็นออโต้เช่นกันนะคะ ก็จะมีเบรกมือเบรกโฮนะคะ แล้วก็มีช่องให้สำหรับใส่แก้วกาแฟต่างๆ 2 ช่องด้วยกันเนาะ ด้านบนนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นตัวนี้สามารถเปิด สลูปได้นะคะ ก็จะเป็นหลังคาแบบ panoramic นะคะ ตัวรถนะคะ ลูกค้าสภาพใหม่มากๆนะคะ รถบ้านนะคะ ลูกค้าสภาพน้องๆป้ายแดงเนาะ นี่นะคะ ตัวเบาะจะเป็นหนังสังเคราะห์แบบนี้นะคะ ลูกค้า สะอาดสะอ้านนะคะ ภายในก็มีแอร์แยกให้ด้วยนะคะ ก็ เป็นอีกคันหนึ่งนะคะ ลูกค้าสำหรับรถสุดหรูนะคะ Toyota Yaris Cross คันนี้นะคะ จะได้เป็นตัวเครื่อง 1.5 นะคะ HEV นะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ภายในของเขาก็กว้างนะคะ ลูกค้า เพดานนะคะ ก็สะอาดสะอ้านไม่มีรอยขีดข่วนเนาะด้านหลังก็จะมี ช่องให้เก็บของนะคะ ใหญ่มากๆนะคะ ตัวฝาท้ายเป็นเปิดปิดแบบออโต้นะคะ ตัวนี้ก็ ไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ มีกล้องมองหลังให้นะคะ กล้องมองหลังมีตัวกล้องมี 360 องศาเนาะ แล้วก็เซ็นเซอร์เขาก็มีให้รอบคันเลยนะคะ ตัวรถคือน่าใช้มากๆนะคะ ลูกค้าดูภายในของเขาคือสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็ น้องๆป้ายแดงเนาะอย่างสภาพรถนะคะ ลูกค้าปี 2024 เลยนะคะ นี่นะคะ ภายในนะคะของเขานะคะ ลูกค้ากว้างขวางมากนะคะ แล้วก็ราคาคือ 799,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถนัดดูรถหน้างานค่ะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โทรสายโดยตรงค่ะ ไม่ผ่านนายหน้านะคะ โทร 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะ กับเซลหยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถค่ะ ไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะสำหรับ ก่อนแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ